เดี๋ยวเรามาชมอีกศึกหนึ่งนะครับ เป็นศึกแมตช์สำคัญนี่ ว่ายผลัด4 คูณ 50 เมตรหญิงนะครับ คนแรกนะครับ น้องวุ้นนะครับ น้องวุ้นนี่ทายาทสุดรักของหมู่บ้านเพนทิพย์หรือว่าเพนทิพย์รีสอร์ทนะครับ ในท่ากรรเชียงนี่ตอนนี้อยู่เป็นอันดับที่ 2 อยู่นะครับ น้องวุ้นหมวกสีขาวในลู่ที่ 3 ครับ บรรดากองเชียร์ยังเงียบอยู่ เหลืออีก 5 เมตรสุดท้ายครับ น้องวุ้นจะเข้าเส้นชัย ไม้ต่อไปเป็นน้องยาย่านะครับ น้องวุ้นกับน้องยาย่านี่อายุต่างกันมากนะครับ ในรุ่นนี้ก็เป็นรุ่นผลัดทั่วไปหญิงนะครับ และปรากฏว่าน้องยาย่านี่นำเป็นที่ตอนนี้อยู่ที่ 2 ครับ เหลือเชื่อ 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 แต่เป็นไปแล้วครับ น้องยาย่านี่กำลังจะเข้าที่ 2 ในไม้ที่ 2 จะเปลี่ยนไม้ที่ 3 ไม้ที่ 3 นี่เป็น ไม้ที่ 3 นี่น้องมุกครับ
อย่าลืมช่วยเก็บขยะคนละไม้คนละมือด้วยครับ
ทายาทข้าวสารร้อยล้าน
ขอบคุณครับ
ตรงข้ามโรงพยาบาลสตูลฮะ นี่ ลูกของป้าเอียดและพี่บุญนะครับ นี่โกงโคงแล้วอีไปแล้ว เอาไปพูดไปแล้วครับ น้องมุกไปแล้วเอ้ยถาพี่เสื้อไม่ถาอะไรอย่างนี้ถาพี่เสื้อ
แล้ววันพรุ่งนี้จะเปิดสระให้ซ้อม6
อะละหมาพริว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 
โมงเช้าเหมือนเดิมครับ
ตีหนึ่งแล้วลาวโอ้ยเทศบาลเมืองสตูลตีหนึ่งถูกรอบแล้วตายกับอันนี้ โอ้ยเพื่อนเกลียดตาย ไปแล้วครับ น้องมุกไปแล้ว อีกประมาณ 20 เมตรสุดท้าย น้องมุกจะเข้าเส้นชัยคว้าชัยในรอบในไม้ที่ 3 และไม้ที่ 4 ครับไปแล้วครับ ไม้ที่ 4 ไม้ที่ 4 นี่ เป็นบุญลูกแจ็คกบครับ นี่เด็กคนนี้ไม่ธรรมดาเลยแต่ดูออละมามันใส่บักเดียวเลยเป็นบุญตายแล้วโอ้ยตายตายตายมันใส่ปะนี่โอ้ยเพื่อนเกลียดตายก็ได้ที่หนึ่งเพื่อนเกลียดตายเพื่อนอิจฉาตายเป็นบุญเออล่อเพื่อนมั่งตา เอ้ยล่อเพื่อนมั่งล่อเพื่อนมั่งแล้วมันนำไปคลึงซะเลยตานี่กองเชียร์น้องเป็นบุญกำลังจะเข้าเส้นชัย คว้าชัยชนะให้กับชมรมกีฬาว่ายน้ำเทศบาลเมืองสตูลฮูน
นักศึกษาของมาขอประชุมที่หัวสระนะครับ
ตีหนึ่งตลอดครับเทศบาลเมืองสตูลคว้าชัยเร็วลาว
ทุกตำ